ชีวิตของ Alexandre Pantoja แชมป์ UFC Flyweight ที่กำลังจะทำสถิติป้องกันแชมป์ครั้งที่ 5 กับโจโชแวนเนี่ยสุดสัปดาห์นี้นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่เขาจะมาถึงจุดนี้ได้เขาผ่านอะไรมามากมายครับเขาเคยพูดว่าถ้าคุณได้ฟังเรื่องราวของผมเนี่ยคุณจะรักในตัวผมเขาพูดตอนให้สัมภาษณ์หลังจากจบศึก UFC 290 ครับที่เขาได้แชมป์ UFC Flyweight จากแบรนดอนโมเรโนนั่นแหละครับในปี 2023 ตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ 33 แล้วนะครับเรื่องราวมันเป็นยังไงผมสรุปให้ฟังนะครับคือ Alexandre Pantoja เนี่ยในวัยเด็กเนี่ยเขาเป็นลูกคนสุดท้องครับเขามีพี่ชายอีก2คนถูกเลี้ยงส่วนใหญ่โดยคุณแม่ครับเพราะไม่ว่าจะคุณพ่อจริงหรือคุณพ่อเลี้ยงเนี่ยก็มีปัญหาติดเหล้าเหมือนกันครับแต่สิ่งหนึ่งที่คุณพ่อเลี้ยงเนี่ยทิ้งไว้ให้แกคือวิชา BJJ ครับแพนโทจาเนี่ยเริ่มเรียน BJJ ตอนอายุ 11 ครับและก็เริ่มสอน BJJ ตอนอายุ 15 ครับก่อนที่จะไปเป็นแชมป์รัฐและก็เริ่มชก MMA อาชีพเนี่ยตอนอายุ 17 ครับแต่ด้วยความที่วัยเด็กของแกเนี่ยไม่เคยได้รับความรักจากไม่ว่าจะเป็นพ่อจริงหรือพ่อเลี้ยงนะครับตัวแพนโดจ้าเนี่ยเลยทุ่มเทความรักให้กับครอบครัวมากครับให้ทั้งลูกชายทั้งสองคนแล้วก็ภรรยาช่วงโควิดเนี่ยแพนโดจ้าก็ส่งครอบครัวแกนะครับกลับไปอยู่ที่บราซิลกับคุณแม่แกครับเพราะแบกรับค่าใช้จ่ายที่อเมริกาไม่ไหวครับในช่วงปี 2021 คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงโควิดพอดีครับต้องอยู่ที่ฟลอริดาคนเดียวถึง 8 เดือนครับในช่วงที่อยู่ฟลอริดาเนี่ยระหว่างที่รอไฟชกเนี่ยตอนนั้นแกชกใน UFC แล้วนะครับงานที่แกทำได้ก็คือวิ่งส่ง Uber Eats ครับแล้วก็แข่ง BJJ เนี่ยเพื่อหาเงินใช้ในช่วงนั้นครับระหว่างรอไฟและในปี 2021 เนี่ยแกก็ได้ไฟจริงๆครับคือไฟชกกับมาเดลเคฟครับแล้วก็ชนะไปครับเงินค่าตัวในส่วนที่ได้จากการชนะมาเดลเคฟเนี่ยแกก็เอาเงินส่วนนี้ไปดาวบ้านครับแล้วก็พาครอบครัวเนี่ยกลับมาอยู่ที่อเมริกาด้วยกันแต่ตอนนั้นเนี่ยเงินในส่วนนี้มันก็ไม่พอใช้ครับเพราะแกหาคนเดียวภรรยาของแกเนี่ยก็ออกไปช่วยรับจ้างทำความสะอาดบ้านครับเพื่อแบ่งเบาภาระในครอบครัวจุดนี้คือจุดที่แพนโทจ้าเนี่ยรู้สึกละอายใจเหมือนกันครับว่าอาจจะทำให้ภรรยาลำบากอะไรแบบนี้แต่ก็ภูมิใจในตัวภรรยาเหมือนกันครับที่เป็นครอบครัวและช่วยเหลือกันและในปีเดียวกันนั้นครับปี 2021 เนี่ยแกก็ได้ไฟที่ 2 กับแบรนดอนลอยวาลครับแต่อย่างว่าครับเงินที่ได้มาจากไฟมาเดลเคฟก่อนหน้านี้เนี่ยก็เอาไปดาวบ้านแล้วก็พาครอบครัวมากลับมาจากอเมริกาจะซ้อมอย่างเดียวเนี่ยในการเจอลอยวาลเนี่ยก็ไม่ได้ครับก็ต้องไปทำเหมือนเดิมครับก็คือขับ Uber Eats ครับฉะนั้นทำให้ fight camp ที่ตัวแกต้องเจอกับลอยวาลเนี่ยแกจะต้องซ้อมด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วยครับทำให้ไฟนี้เนี่ย ไม่เต็มร้อยแน่นอนครับในไฟที่เจอกับลอยวาลทั้งมีอาการบาดเจ็บอยู่แล้วแล้วก็ไหนจะไม่สบายอีกไหนจะซ้อมไม่เต็มที่อีกครับแต่ไม่รู้ด้วยฝีมือหรือโชคชะตานะครับทำให้ไฟที่ตัวแกเจอลอยวาลเนี่ยแกชนะลอยวาลไปด้วย submission ครับ และไฟนั้นเนี่ยทำให้ตัวแกเนี่ยได้โบนัสไป 50,000 เหรียญครับทำให้ตอนนี้ครอบครัวเริ่มจะลืมตาอ้าปากได้แล้วครับและเส้นทางเนี่ยที่จะถึงแชมป์ของแกเริ่มต้นในปี 2022 ครับคือในปี 2022 เนี่ยแกก็ไปชนะ submission อเล็กซ์เปเรสครับทำให้ได้ตั๋วเนี่ยชิงแชมป์กับแบรนดอนโมเรโนในปี 2023 ครับในศึก UFC 290 จุดเริ่มต้นของยุคแพนโทจาที่ป้องกันแชมป์มา 4 ครั้ง และจะป้องกันแชมป์ครั้งที่ 5 สุดสัปดาห์นี้กับโจโชแวนเนี่ยเริ่มต้นในปี 2023 นี่แหละครับ หลังจากที่แกเอาชนะแบรนดอนโมเรโดได้ในศึก UFC 290 เนี่ยสิ่งที่แกให้สัมภาษณ์ตอนจบไฟต์เนี่ยคือทุกอย่างที่แกอยากจะระบายออกมานั่นแหละครับ มันจะมีประโยคสุดคลาสสิกครับที่แกพูดเนี่ยตอนให้สัมภาษณ์ตอนจบไฟต์ในศึก UFC 290 เนี่ยที่ทุกคนยังจำได้จนถึงทุกวันนี้เลยแหละครับ ผมขอเอามาพูดในภาษาผมแล้วกัน แกบอกว่า 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยตัวผมทำงานอย่างหนักครับเพื่อพาครอบครัวเนี่ยกลับมาอยู่ที่อเมริกาด้วยกัน ผมเริ่ม fight camp ที่อเมริกันท็อปทีมผมใส่ทั้งหมดที่ผมมีทุกอย่างลงไปไม่มีเหลือ คุณแม่ของผมเนี่ยเลี้ยงผมและพี่ชายของผมมาโดยลำพัง ตอนนี้เนี่ยพ่อจะภูมิใจในตัวผมได้หรือยังครับ นี่แหละครับคือประโยคสุดคลาสสิกของ
Alexandre Pantoja
ที่พูดตอนจบไฟต์ในศึก UFC 290 ครับ